สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับชิวกันอีกครั้งนะครับ วันนี้เราจะมาเปิดการ์ด Magic the Gathering Foundation กันนะครับ
อ่าครับผมเดี๋ยวป้าเปิดให้ก่อนเนาะ
ครับ
เอาซองมาเลยนะ
อันนี้ครับ
อ่าโอเคแป๊บนึงนะ <laughs> อ่าแป๊บนึง ได้ละ
โห
อืม อ่า
มากันเลยนะครับ
อ่าโอเค มาก่อน
นี่ครับ โห
นี่การ์ด art ใช่ไหม
ใช่ครับ
โอเคมา
ช็อก
อะไรอ่ะช็อกคือ
จ็อกเกอร์
อ๋อ
จ็อกเกอร์จ็อก
โอเค
แปลกๆทั้งนั้นเลยครับ Foundation
อืมโอเค
ต่อมาปีศาจอะไรไม่รู้
ปีศาจอะไรไม่รู้ <laughs> มา
นี่ครับ
อืม โอเค คู่อีกแล้ว
มันเท่จริงนะ
ใช่เหรอเท่เหรอ
เท่
อ่าโอเค
เฮ้ย มันเหมือนหนังเรื่องหนึ่งอะ
อืม
เขาเรียกว่าอะไรอะ
The Lion King
Lion King
อืม
เก๋จากรา
Great Jagras โอเคตัวใน Monster Hunter นะ
ครับ
อืม แล้วได้ตัวเดิมนี่อันนี้
จริงเหรอ
เออ
แต่น่าจะที่ชิวไม่ได้เปิดจะไม่ทันแล้วเหมือนกัน
uncommon
ว่าได้หรือยัง
อืม อืม ตัวเองจำไม่ได้ว่าเปิดอะไรบ้าง ฮะ
จำไม่ได้
เออ
หนูนะครับ
อืม อ่า
โอเคครับการ์ดต่อไปเป็นแรนะครับแรออกแล้วผมเห็นแล้วครับ
มันต้องมีอยู่แล้วทุกซองมันต้องมีอยู่แล้วการ์ดแล
แต่ จุกๆไปเลยครับ
จุกจุกอะไรจุกจุกอะไรไหนดูซิใบสุดท้ายอ่ะ อะไรอ่ะ rare art เหรอ
ว้าว
เฮ้ยได้ rare art เหรอ โอ้ยแต่มันไม่ใช่ฟอยล์อ่ะเออแต่มันก็สวยดีนะ เฮ้ยได้ฟอยล์ได้ฟอยล์วู้ฮู
บอยครับ บอยแล้วมัน้แรด้วยครับ
เฮ้ยไม่ใช่ foil rare foil mythic
เย้
โอ้ยได้ foil mythic ด้วยโอ้
เย้ได้แล้ ว
ยเยี่ยมเลยเยี่ยมเลย โอ้ยโอ้ยวันนี้เขาเจ๋งเลย
โชคดีมากเลยครับ
ไหนขอดูใบสุดท้ายใบ land ใช่ไหม
ใช่ครับนี่ครับ
ไหนขอดูหน่อยขอดูหน่อย โอ้ยได้ mythic foil ด้วยโอ้
วันนี้โชคดีมากเลยครับทุกคน
ย เออ
โอเคนะครับสำหรับวันนี้นะครับ ก็ ถ้าใครถูกใจนะครับ ก็ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
โอ้ยขอบคุณครับขอบคุณครับโอ้ยดีใจดีใจ <laughs> ฮ่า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 